กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมานั่งแบบสบายๆนะครับ กับคุณลุงคิมนะฮะบริเวณนี้ครับก็คุณลุงเขาปลูกประมาณว่าพืชผักสวนครัวรั้วกินได้อย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น แต่ว่าคุณลุงบอกว่ามีที่มานะกว่าจะมาเป็นปลูกพืชสวนครัวแบบนี้
คนเราต้องมีเป้าหมายชีวิตเราทำสวนไม้ผล ผมตั้งเป้าหมายกับตัวเองเอาไว้ทุเรียนครับ เป็นตัวประกาศชัยชนะถ้าทำทุเรียนได้
คือตรงนี้ จะลงทุเรียน
ครับ
ครับ
เดิมตัวนี้ลงมะม่วงไว้ประมาณ200ต้น
ฮะ
ต้นสูงต้นหัวนี่มีลูกเต็มต้นโคนที่หมดเลย
อืม
แล้วลงกล้วยนี่กล้วยเล็บมือนาง
ครับ ฮะ
เอารากกล้วยครับ เครือออกมาเป็นของแถม
อืม
ลงมะเขือครับที่ว่างๆ
ครับ
ก็ขายได้อยู่ทุกวันนี้
อืม
ทดสอบเอาเมล็ดทุเรียน
ครับ
ซื้อในท้องตลาด
ฮะ
ก้านยาวเม็ดเต็มหน่อย แต่เมล็ดพวกนี้ไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
เมล็ดทุเรียนคือเรารู้เลยว่าดินเราอย่างเราเนี่ยถ้าเอากิ่งตอนกิ่งทาบมีแต่รากแก้วเนี่ย
ครับ
มีแต่รากฝอยเนี่ย
ครับ
มันสู้กับดินเราไม่ได้ เพราะดินเรามันเหนียวสุดๆผมเรียกดินตรงนี้ว่าดินปราบเซียน
อืม อืม ใครว่าเก่งจากไหนมาเจอดินตรงนี้
นี่ครับ มาที่นี่เลยครับ
อืม
มาที่นี่เลยเสร็จแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเป็นเพาะเม็ดเราสังเกตที่ไม้ผลหลายตัวเงาะเพาะเม็ด
ครับ
ออกลูกแล้ว
ครับ
ลิ้นจี่เพาะเม็ดโตไม่โตไม่เลิกแต่ยังไม่ออก
อืม
แต่เงาะพันธุ์ดีต
ครั้บ
นสูงแค่หัวเข่า
ครับ
วันนี้คือตาย
อืม
ลิ้นจี่พันธุ์ดีลิ้นจี่ค่อม
ครับ
โตแค่หัวเข่าวันดีคือดีตายแต่ไอ้ที่เราเพาะเม็ดว่าจะเสริมเราไม่ได้เสริมมันโตเอาโตเอา
อืม
รากแก้วมันช่วยได้
ครับ
เราก็แล้วหลักการนั้นมาดูทุเรียนซิ
ครับ
แต่วันนี้เราหาทุเรียนที่เมล็ดแข็งแรงแข็งแรงถ้าเป็นทุเรียนบ้านเราในบ้านเราเนี่ยนะ พันกระดุมครับ แต่หายากที่ไหนเขาจะปลูกกันล่ะ
ทุเรียน อืม
พันกระดุม
ครับ
รู้จากนั้นทุเรียนป่าแถวภาคใต้ครับ
อืม
เอาเมล็ดมันมา
ครับ
แล้วเมล็ดทุเรียนเนี่ยไม่มีระยะพักตัวครับคุณแก่เนื้อปั๊บคุณพ่อปั๊บเลย ตรงนี้เราลงไว้ประมาณ20ต้น
ทุเรียนนี่นะ
ได้ต้นนะ ได้ต้นงองแงงงองแงงอย่างเนี้ย2ต้น
ครับ
ครับก็พยายามดูแลอย่างดีอย่างเงี้ย
ฮะ
นั่นดินเดินในตัวนี้นะครับ
ฮะเอาแล้วอย่างสวนครัวต่างๆที่อยู่ตรงนี้แหละฮะ
ก็ปล่อยมันไป
อืม
พอทุเรียนมันโตเรียบร้อยพวกนี้ก็ปล่อยไปทิ้งไปตัดทิ้งไป
ครับ
แต่วันนี้กล้วยตรงนี้เราปลูกกล้วยเอารากครับรากกล้วยจะเดินตลอดครับ
อืม
เพราะถ้าพอมันโตมาเต็มที่เราตัดต้นเลยตัดต้นกล้วยเลยนะ
ครับ ฮะ
ไม่ตายครับ
ครับ
แต่มันจะแตกยอดใหม่แต่ยอดมาตัดอีกแต่ยอดใหม่ตัด10 ปีไม่ตายถ้าไม่ออกเครือนี่คือธรรมชาติของกล้วย
ครับ
แต่รากเขาจะเกิดตลอดรากเขาอยู่ใต้ดินครับ
อืม
เพราะนั้นเรารอเวลานั้นที่กล้วยมาช่วยทุเรียน
อืม
ไม่ใช่ช่วยมะเขือ
อย่างที่นี่ผมเห็นคุณลุงปลูกมะเขือซะส่วนใหญ่
ครับ
นะฮะมีอะไรฮะนอกจากมะเขือตรงโซนของพืชสวนครัวเนี่ย
ตรงนี้โซนนี้มีแค่มะเขือเท่านั้นแต่นี่ข้อแง่คิดสำหรับมะเขืออย่างหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ตัวนี้นี่คุณดูตอมันเนี่ยครับตัวนี้อายุประมาณ6 เดือน
ครับ
เมื่อ3 เดือนแรกนั้นโดนราน้ำค้างเล่นคืนเดียว
อืม
โอ้โหว่างั้นนะใบนี่เหลืองลอยหมดเลย ว่าแล้วตัดทิ้งหมดเหลือแต่ตอและกิ่งโดเดครับ
ฮะ
แล้วบำรุงเรียกยอดปุ๋ยสีสาดเลยครับ
อืม
สาดเลยแล้วก็เอาไอ้แมกนีเซียมสังกะสี
ครับ
เรียกยอดครับ
ซึ่งตอนแรกเรียกว่ากระท่อนกระแท่นว่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่
ครับราน้ำค้างครับ
นะฮะ ตัดใบที่คิดว่าเสียเนี่ยทิ้งเลย
ทิ้งเลยตัดกิ่งเลยกิ่งโดเดด้วนๆเลยครับ
เหลือแต่กิ่งอย่างเดียวเลย
นั่นแหละครับเดี๋ยวมันแตกยอดมา
แล้วก็โรยด้วยอินทรีย์เข้าไป
ถูกต้อง อย่าขาดตัวนั้น
อืม ครับ
แหละครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีเราใช้แมกนีเซียมสังกะสี
ครับ
เนื้อที่ตัวนี้ใช้แมกนีเซียมแค่2 ขีด
ฮะ
สังกะสี1 ขีดครับ
ครับ
เท่านั้นเอง
อย่างที่บอกว่าพืชผักสวนครัวแน่นอนฮะคือนำไปทำอาหารได้อยู่แล้วอยู่หลังบ้านเรา
เอาเป็นว่ามะเขือตัวนี้มะเขือคางกบ คนมาซื้อเนี่ยบอกเลยครับ
ฮะ
อร่อยครับเพราะว่าลูกค้าเขาพูดอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
นั่นแหละครับ เพราะนั้นมะเขือเนี่ยขอให้อินทรีย์ถึงเคมีเสริมนิดเดียวพอ
ครับ
แล้วเนื้อมันจะอร่อยหวานกรอบ
อืม
คุณเด็ดกินได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับด้วยเหตุนี้เองครับกลุ่มวังขนายโดยบริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทองผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามดเขียวครับจึงเล็งเห็นความสำคัญนะครับของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครับมอบนี่ครับปุ๋ยอินทรีย์ตามดเขียวนะครับให้กับคุณลุงคิมครับเอาไปเลยครับคุณลุงคร
ครับขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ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 
บ นะครับผมนี่เองครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับเกษตรกรจะยั่งยืนต้องคืนอินทรีย์วัตถุกลับสู่ดินครับสำหรับวันนี้ครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิตแต่เพิ่มผลผลิต สั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวโทร 080-550-4888